สวัสดีครับ อยู่ค่ายบ้านลำบากเทพนิมิตรน้อยอ่ะ
เทพนิมิตรน้อย
ใช่ครับ
บ้านลำบ้า ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
และซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ครับ
บ้านลำบ้านี่เลยอยู่ชลบุรีนี่เลย
ใช่ครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้งตอนนี้
ครูลำบากแล้วก็น้องๆพี่ๆครับ
ไหนค่ายชื่อกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
14ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง 155
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
38
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้ว
ใช่ครับ
ข้าวหลามเจอมาเท่าไหร่2 ครั้ง
ใช่ครับ
เป็นไง2 ครั้งครั้งแรก
ครั้งแรกแพ้ครับ
ครั้งที่2
เสมอครับ
เสมอวันนี้ไฟที่3คิดวันนี้เอามาชูเดี่ยวไหม
ใช่ครับ
มาเอาชัยชนะเลยนะ
ใช่ครับ
ทุกครั้งต่อยกันเวทกี่กิโล
37ครับ
37วันนี้ต่อยเวทที่
ที่
37ป่ะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
พอดีครับ
พอดีเลยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
80ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
แข็งแรงครับ
สมบูรณ์นะวันนี้พอเอาชนะนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
37ครับ
ไม่1 โล2 โลเงี้ยคุมกี่กิโล
คุมโลเดียว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
12อ่ะ
คนจังหวัด
ชลบุรี
เด็กชลบุรีนี่เลยอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ทีมมีน้อยนะ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะขอให้โชคดีก่อนครับ